ยิ่ง Marketing Tech ในยุค Data Privacy นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการที่ผู้ประกอบการนะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่และคนทั่วไปเนี่ยต้องให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าการใช้ Marketing Tech เนี่ยนะครับ ก็จะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลค่อนข้างมากนะครับ เราจะมีแนวทางยังไงในการดูแลเรื่องนี้ จะมีแนวทางยังไงปกป้องเรื่องนี้นะฮะไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมา ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณทรงยศคันธมานนท์ Founder และ ซี อี โอ ของบมจ. Ready Planet กันนะครับ สวัสดีครับ คุณทรงยศครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระครับสวัสดีครับ
เรื่องของ privacy data privacy ตอนนี้ก็มีข่าว <laughs> ที่เกี่ยวข้องน่าสนใจนะ มีการอ้างว่าแฮ็กข้อมูลของทางราชการใช่ไหมฮะ อ่า มีการ
ครับ
อ่า ขู่ว่าจะมาเปิดเผย ตอนนี้ก็กำลังโดนไล่จับอยู่นะฮะ ทำให้หลายๆคนห่วงนะฮะว่าการใช้เครื่องมือออนไลน์เนี่ยจะถูกแฮ็กข้อมูลกันได้ง่ายๆ คุณทรงยศคิดว่าจะเป็นปัญหาในการทำ Marketing Technology ไหมครับ
คือผมคิดว่าเรื่องการเอ่อใช้ข้อมูลส่วนบุคคลในทางที่ไม่ถูกเนี่ยมันมันก็เกิดขึ้นทั่วโลกอะฮะซึ่งถือว่ามันเกิดขึ้นเอ่อมากขึ้นอะตามพัฒนาการของการใช้ออนไลน์หรือว่าการใช้ดิจิตอลครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะประเทศไทยนะฮะแต่ถือว่ามีมีความสำคัญนะครับที่จริงๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยควรควรจะต้องเหมือนกับให้ความใส่ใจหรือความสำคัญในเรื่องนี้ครับ เอ่อแต่แต่เพื่อให้เข้าใจเรื่องเนี้ยจริงๆผมอยากจะจริงๆชวนคุยฮะ
ครับ
อ่าให้มันเหมือนกับมีรายละเอียดอ่าตั้งแต่ที่มาที่ไปจนถึงว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงอะฮะ
ครับครับ
เอ่อข้อมูลส่วนบุคคลคือข้อมูลซึ่งเป็นเหมือนข้อมูลเฉพาะตัวของคนคนนั้นนะฮะซึ่งก็อาจจะประกอบไปด้วยอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์นะฮะเอ่ออีเมลหรือว่าที่อยู่อ่าเลขที่บ้านอ่าพวกเนี้ยถามถามว่าเราเรามีการเก็บโดยผู้ให้บริการมานานแล้วหรือยังนะพี่จีระลองนึกทบทวนดู
นานแล้วก็สมัยสมัครบัตรเครดิตนะฮะแบงค์ใช่ไหมฮะ
จริงเก็บกันมานานแล้วนะ ใช่ครับเวลาเราสมัครบัตรเครดิตนะฮะมีทั้งเอ่อที่อยู่ทั้งหมดเลยเบอร์ติดต่อเอ่อเลขที่บ้านเวลาตามนี่จะได้ตามได้
ครับ
นะครับงั้นผมว่าเป็นสามสิบปีแล้วนะครับที่ที่มีการเก็บอ่ารวบรวม
อืม
เอ่อถ้าเป็นโบราณมากๆอ่ะคือทั่วโลกจะมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเป็นกระดาษหมายถึงว่าย้อนกลับไปนานๆนะเป็นกระดาษเป็นแฟ้มๆมันก็อาจจะเก็บอยู่ในคลังเอกสารคลังเก็บข้อมูลนะฮะ
ครับ ครับ
หรือทะเบียนเอ่อผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเรานึกถึงสมัยแบบยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
หลายที่จะเป็นไฟล์แฟ้มกระดาษจำได้ไหมครับว่าใคร
อ่า
เอ่อมาเป็นผู้ป่วยรักษาโรคอะไรก็จะเป็นแฟ้มกระดาษ แล้วเวลาอ่าคุณหมอต้องการมา เหมือนมาตรวจรักษาเนี่ยก็ให้เหมือนพยาบาลเจ้าหน้าที่ไปเอาเบิกตาม คลังเอกสารมาแล้วก็คัดดูว่าชื่ออ่าคนเนี้ยอยู่ตัวอักษรอะไรแล้วก็หยิบมา
ครับ
สมัยก่อนทำอย่างนั้น ถามว่ามันมีการรั่วไหลไปบ้างไหมในสมัยก่อน ผมว่าก็คงมีอ่ะคงมี เคยจำได้ไหมครับเมื่อ เราเคยอาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะ เมื่อเป็นนานมาแล้วก็อาจจะเจอคนเอาข้อมูลของเราโทรมาขายบัตรเครดิต
อืม ฮะ
ขายประกัน
อืม
ขายบริการสินเชื่ออะไรต่างๆซึ่งบางทีเราก็งงว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน นะ
ทุกวันนี้ก็มีอยู่
สมัย สมัยก่อนผมจำได้เลยว่า สมมติ ยี่สิบ ปีแล้วจะมีคนขายผ่านเป็นเหมือน ดี วี ดี หรือ ซี ดี รอม เลยนะครับ
โอ้
อืมข้อมูลก็อันนี้ถือว่าเป็นการขายแบบเถื่อนๆนะฮะ
ครับ
คือเหมือนไฟล์เป็น ซี ดี รอม แล้วก็มีรายชื่อแบบหนึ่งแสนรายชื่อห้าแสนรายชื่อ
อืม อืม
เอ่อแล้วก็ขายกันนะฮะ ซึ่งก็ประกาศขายกันตามเว็บบอร์ดต่างๆเมื่อก่อนมันจะทำเป็นอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าเอ่อประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกตอนนั้นยังไม่ได้มีกฎหมายควบคุม
ฮะ
อืม แต่แต่จุดที่มันทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลมันมันเริ่มมีความสำคัญมากขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราเราให้กับผู้ให้บริการ ไปเก็บไว้นะครับแต่เป็นเพราะว่าเทคโนโลยีนะฮะของการเอาข้อมูลนั้นนะมา
ฮะ
copy มาส่งต่อ รวมถึงก็เอามาใช้ประโยชน์ในเชิง ที่มันไม่ดีอะครับมันมันเก่งขึ้น นะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยสมมุติว่าเราได้รายชื่อของอ่าข้อมูลส่วนบุคคลมีเบอร์โทรศัพท์มาสักหนึ่งแสนรายชื่ออย่างเงี้ยหรือหนึ่งหมื่นรายชื่ออย่างเงี้ย
ครับ
คือถ้าเราจะเอามาทำประโยชน์ในเชิงไม่ดีอะคือเราต้องใช้คนเนี่ยนะฮะโทรศัพท์ไปแนะนำ
อืม
อ่ามันยังไม่ได้มีออนไลน์ยังไม่ได้มี
อืม
เอส เอ็ม เอส แบบ ที่ราคาถูกเหมือนปัจจุบัน
ครับ
งั้นถ้าเกิดพี่เอ่อมีรายชื่อมาหนึ่งแสนรายชื่อแล้วพี่สมมติว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพอ่ะ
อืม
พี่ก็ต้องไป ซื้อเบอร์โทรศัพท์มาแล้วก็โทรออกไปตอนนั้นนาทีหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ถูกขนาดนี้นะครับ
อืม อืม
เวลาโทรไปหนึ่งนาทีอาจจะประมาณสามบาท
ครับ
งั้นพี่โทรกว่าจะเอ่อคุยกับเหยื่อประมาณหนึ่งคนเนี่ยเพื่อให้เหมือน เหมือนกับโอนหรือว่าทำอะไรที่แบบจ่ายเงินเข้ามาเนี่ยบางทีคุยกันเป็นครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอ่ะตอนหนึ่งสายก็หมดไปแล้วเป็นเป็นร้อยละ
ต้นทุนแพง ครับ
งั้นเขาอาจจะหลอกคนร้อยคนจริงๆต้องหลอกประมาณเป็น ร้อยคนเพื่อให้ได้หนึ่งคนอย่างเงี้ย
อืม
ต้นทุนคนที่ไม่เชื่อเนี่ย <laughs> มันมันก็สูงมาก
อืม
งั้นสมัยก่อนมันก็เลยเวลามีข้อมูลหลุดออกไปเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย ใช่ว่าจะเอาไปทำอะไรได้
อืม
อย่างเช่นข้อมูลอีเมลหลุดไปอย่างเงี้ยคือ บริษัทที่ซื้อไปแบบผิดๆเนี่ยก็เอาไปส่งเป็น spam mail
ครับ
ซึ่งส่ง spam mail ก็คนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้นเมื่อก่อนน่ะเวลาหลุดไปมันก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเสียหายอะไรมาก ทีนี้พอมันยุคของโซเชียลมีเดีย ยุคของการสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นแบบขนาดใหญ่อะ
อืม
เขามีความสามารถในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนมาก
อืม
จำนวนมาก อย่างเช่นแพลตฟอร์มแบบโซเชียลมีเดียที่พี่พวกเราใช้ มีข้อมูลส่วนบุคคลของคนเนี่ยเป็นพันล้านคน
โอ้โฮอืม
อ่ามันมันเยอะมากหมายถึงว่าถ้าใครสามารถเจาะเข้าไปในหัวใจแล้วก็สามารถเอาข้อมูลนี้มาได้เนี่ย
อืม
มันมีโอกาสเอามาทำ ทางไม่ดีได้มาก นะครับและทางไม่ดีมันก็ทำให้ปัจจุบันเนี่ย การโทรศัพท์มันก็ถูกด้วยฮะสมมติว่าพี่จะเอารายชื่อหนึ่งแสนรายชื่อที่ข้อมูลหลุดมา
อืม
แล้วพี่ต้องการโทรไปหลอกนะฮะหลอกเขาว่าเราเป็นสรรพากรเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อให้เขาหลงเชื่ออย่างเงี้ย
อืม
มันมันต้นทุนการโทรเดี๋ยวนี้มันถูกมาก นะครับคือโทรไปเป็นเหมาจ่ายด้วยคิดเป็นนาทีฮะ
อืม อืม
งั้นการคุยหนึ่งคนห้านาทีสิบนาทีเนี่ยใช้เงินนิดเดียวเองสมัยก่อนมันมันแพงมาก
อืม
และที่สำคัญ บอกได้ว่า robocall ฮะโทรแบบด้วยหุ่นยนต์นะฮะโทรอัตโนมัติคือมันจะเป็นเหมือนเสียงบันทึกที่เก็บไว้ฮะแต่แล้วเวลาโทรไปเนี่ยก็โทรไปด้วยเสียงที่เป็นเหมือนเหมือนหุ่นยนต์เป็นเสียงบันทึก
อืม อืม อืม
บางคนฟังออกบางคนฟังไม่ออกนะฮะ
อืม
ซึ่งระบบนี้มันจะทำให้ลดต้นทุนของการที่ ใช้ ในการหลอกลวงนะ
ครับ
ในอเมริกานี่ก็มีปัญหานี้นะครับเขาก็จะมี พวกมิจฉาชีพเนี่ยที่ใช้ระบบการโทรเรียกว่า robocall ฮะ
อืม
คือการโทรด้วยโร robot นะฮะหุ่นยนต์นะฮะ
ครับ
เอารายชื่อมาหนึ่งล้านรายชื่อแล้วก็โทรไป บางทีก็โทรไปขายของแบบปกตินะครับไม่ได้ผิดอะไร ถ้าข้อมูลเขาได้มาถูก
ครับ
แต่บางทีก็โทรไปหลอกลวงนะฮะหลอกลวง
อืม
และการโทรหลายครั้งไม่ใช่โทรจากประเทศนั้นๆนะเป็นการโทรข้ามพรมแดนมา
อ๋อ ต่างประเทศอืม
อ่าโทรแบบเรียกว่า วี โอ ไอ พี ฮะ ไอ้เทคโนโลยีตัวนี้ก็ทำให้มันทำให้เกิดการหลอกลวงกันง่ายเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมานั่งอยู่ในแผ่นดินประเทศนั้นแล้วก็หลอกลวงเราสามารถหลอกลวงข้ามชาติได้
อืม ครับ อืม
นะครับเออมันก็จะมีกรณีแบบว่าส่งอีเมลมาหลอกลวงว่าเออเขามีเงินติดอยู่ในประเทศแอฟริกาแห่งหนึ่งเสร็จแล้วก็เออเขาเขาอยากจะหาคนให้ช่วยเออเหมือนกับดูแลเงินก้อนนี้ให้หน่อยเออเราเราก็จำเป็นจะต้องเหมือนกับประสานงานกับเขาแล้วก็ส่งค่าดำเนินการตรงนี้ไปเพื่อเราจะได้เอาเงินก้อนนี้มาดูแล <laughs> คือคือ
อืม ประจำ อืม ครับ อืม
ไอ้เคสของการหลอกลวงแบบนี้มันมันมีมานานแล้วแต่ว่ามันรุนแรงมากขึ้นเพราะว่าเรามีแพลตฟอร์มที่เก็บรวบรวมข้อมูลจำนวนมาก
อืม
และหลายธุรกิจเองก็มาทำธุรกิจด้วยเรียกว่า Marketing Tech อะฮะ
อืม
หรือว่าเขาใช้ดิจิทัลในการเก็บข้อมูล มันก็มีจุดรั่วไหลได้ได้เยอะมากฮะทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนะครับงั้นสิ่งนี้
ครับ
มันก็เลยเป็นสิ่งซึ่ง มันเป็นปัญหาทั่วโลกฮะมันเป็นปัญหามากขึ้นในสิบปีที่ผ่านมามันทำให้
ครับ
รัฐบาล ในบางประเทศเนี่ยเริ่มออกกฎหมายมาควบคุม
อืม
อาจจะเริ่มจากที่ยุโรปก่อนนะฮะยุโรปเมื่อประมาณปี
ครับ
สองพันสิบหกนะฮะ เขาก็ออกกฎหมาย ซึ่งซึ่งกว่าจะออกกฎหมายนี่มีการศึกษาแล้วก็เหมือนกับหาข้อมูลแล้วก็มาร่างกฎหมายออกมาเรียกเรียกว่า จี ดี พี อาร์ นะครับ
อืม
เป็นกฎหมายข้อ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนที่เป็นแบบคนชาวยุโรปนะฮะ
ครับ ฮะ
ดังนั้นถ้าบริษัทไหนจะมีการเอาข้อมูลของประชาชนไป เก็บไว้เนี่ยคุณคุณจะต้องแบบมีเหตุผลในการนำไปใช้ที่มันถูกกฎหมายที่มันถูกต้องตามกฎที่เขาตั้งไว้
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นการเปลี่ยน เอ่อ เอ่อเกมของการทำการตลาดการเอาข้อมูลส่วนบุคคลมาใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ
อืม
มันทำให้ทั่วโลกก็ตื่นตัวจนถึงประเทศไทยเองเราก็มีการออกกฎหมายนี้ขึ้นมานะฮะชื่อว่า พี ดี พี เอ นะฮะ
ครับ เมื่อปีที่แล้วนี่เอง
จริงก็ ใช่ครับก็เป็นการเหมือนกับ ดูโมเดลอะฮะจาก จี ดี พี อาร์ นะครับออกมาเป็นกฎหมายว่าต่อจากนี้ไปเอกชนนะจริงๆก็บังคับใช้โดยส่วนใหญ่เป็นเอกชนนะฮะ คือภาคเอกชนเนี่ยถ้าเกิดเอาข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนเนี่ยมาใช้เนี่ย คุณจะต้องทำให้ถูกกฎหมาย
อืม
นะครับคือต้องมีต้องมีผลในเชิงกฎหมายที่กฎหมายรองรับว่าคุณจะเอาไปใช้ทำอะไรได้
ครับ
นะซึ่งมันก็มีอยู่หลายข้อซึ่ง อันเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนกับจุดที่ทำให้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ย ต้องต้องใส่ใจแล้วทุกวันนี้ผมยังได้รับการโทร โทรมาขายบริการอะไรที่ ผมผมเชื่อว่าผมไม่ได้ไปเอาข้อมูลไปไปให้เขาก็ยังยังยังมีอยู่
อืม อืม
นะครับซึ่งแต่เดี๋ยวเราอาจจะมาคุยกันได้ว่าเอาละแบบไหนมันถูกแบบไหนมันไม่ถูก
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีหลักการมันมี
ครับ
มันมีแนวปฏิบัติอยู่อะครับ
ซึ่งซึ่งการออกกฎหมายแบบนี้ก็ดีแน่นอนเป็นการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนนะครับปกป้องป้องกันการหลอกลวงป้องกันในเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าในแง่ของ คนที่ทำธุรกิจเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องลงทุนเพิ่ม เรื่องของระบบ Security ต้อง ลงทุนในส่วนของการดูแลข้อมูลเหล่านี้นะฮะให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะเป็นต้นทุนที่เรียกว่าเพิ่มขึ้นใช่หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับคือผมว่าต้นทุนในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรอะฮะเวลาผ่านไปมันมันมีแนวโน้มอาจจะต้อง สูงขึ้นอยู่แล้วอะฮะ
ครับ
นะเพราะว่าเทคโนโลยีมันมีการเปลี่ยนไป พื้นฐานหรือว่ามาตรฐานความปลอดภัยมันก็มีแนวโน้มสูงขึ้นใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
นะครับ ดังนั้น ต้นทุนมันผมเชื่อว่าต้องมีรวมถึงต้นทุนเวลาของนักธุรกิจที่ต้องมาใส่ใจเรื่องนี้ผมว่าต้องต้องเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ
คือยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราทำเว็บไซต์เนี่ย
อืม
เว็บไซต์เวลาเราเข้าเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ปกติใช่ไหม
อืม
คือข้อมูลที่มันส่งผ่านระหว่างเรากับเว็บไซต์อันนั้นนะฮะ อ่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีการเข้ารหัสนะฮะไม่ได้มีการเข้ารหัสอย่างเช่น
อืม อืม
ถ้าพี่จิระไปกรอกแบบฟอร์มในเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับ
อืม อืม
แล้วก็แบบสนใจ อ่าสินค้าตัวนั้นหรือบริการตัวนั้นแล้วพี่กรอกแบบฟอร์มเข้าไปอ่ะ กว่าข้อมูลน่ะ จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราจะส่งไปให้ ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือเว็บไซต์อันนั้นนะครับมันจะมีการส่งผ่าน ระบบเครือข่ายฮะระบบ network ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าอินเทอร์เน็ตกว่าจะไปถึงปลายทางที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นั้นนะ
อืม
มันมันจะมีการส่งต่อซึ่งเทคโนโลยีของคนที่ทำด้านนี้เขาสามารถเอาเครื่องมือไปตรวจจับได้เรียกว่าเป็น sniffer ฮะ
อืมดักดูดข้อมูลเลย
แม้กระทั่งการพิมพ์ password เราจะตรวจจับได้เลยสมัยก่อนนะครับ
อืม
นะครับงั้นเว็บไซต์เนี่ย เมื่อก่อนเราคิดว่ามันปลอดภัยเพราะว่ามันไม่มีใคร
ครับ
ที่เป็นช่างหรือเป็นวิศวกรไปนั่ง sniffer กันหรอก
อืม
แต่ปรากฏว่าพอเขารู้ว่าข้อมูลพวกนี้มันมีความหมายมันมีมันมีค่าเขาก็ไปเรียกไป tap สัญญาณนะฮะไปไปดักฟังแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อเราคีย์ข้อมูลอะไรไป
อืมอืม ครับ
ดังนั้นเว็บไซต์มันก็เลยถูกพัฒนาขึ้นเป็นเวอร์ชั่นที่ปลอดภัยมากขึ้นนะฮะเรียกว่าการเข้ารหัส
อืม
เวลาเราเข้าเว็บไซต์เราจะเห็นว่าข้างหน้ามันอ่ะมันมันจะมีเขาเรียกว่า
ลูกกุญแจ
คำว่าอ่าลูกกุญแจนะครับ เป็นการส่งข้อมูลในระบบเรียกว่า
S S L
เอช ที ที พี เอส นะฮะ คือเป็นอ่าเป็นการส่งข้อมูลแบบมีความปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ
อ๋อ ก็คือสมัยก่อนจะมีแค่ เอช ที ที พี แต่ตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
จะมี เอช ที ที เอช ที ที พี เอส เพิ่มเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
ท่านผู้ฟังสามารถสังเกตได้ที่บาร์ข้างบนใช่ไหมครับว่าเว็บไซต์ไหนปลอดภัยเนี่ยต้องมีคำว่า
ใช่ ใช่
S ต่อท้ายด้วยนะ
ใช่ครับคือมันเป็นเกณฑ์การดูว่าเว็บไซต์ไหน มีความปลอดภัยในการส่งข้อมูลระหว่างเรากับเว็บเซิร์ฟเวอร์ฮะมีการเข้ารหัสหรือเปล่า
นะ ยังยังมีเว็บไซต์ที่ไม่มีความปลอดภัยอยู่เหรอฮะยังมีเว็บไซต์ที่ไม่มี
ซึ่งถ้าเว็บไซต์ไหนอะ
เอช ที ที พี เอส อยู่เหรอฮะ
เยอะมากฮะเยอะมากฮะ
อ๋อเหรอครับ
อาจจะเป็นครึ่งครึ่งเลยก็ได้ฮะตอนนี้
โอ้ อ๋องั้นดูง่ายๆเลยว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยดูตรงนี้ดูตรงหัวหัวเว็บไซต์นะ
ใช่ ตรงหัวใช่ครับว่ามีกุญแจหรือไม่มีกุญแจ
อืมอืม
นะครับบางบางเว็บบางเว็บเข้าได้ทั้งสองแบบ <laughs> เข้าแบบปลอดภัยก็ได้เข้าแบบไม่ปลอดภัยก็ได้
อืม <laughs> อ่า
<coughs> คล้ายๆเปิดประตูไว้ <laughs> ให้ให้เข้าสองแบบ
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ดีฮะ แต่แต่คำว่าปลอดภัยเราก็ คือผมว่า ความตระหนักรู้ของผู้ใช้เนี่ยก็ต้องพัฒนาไปด้วยไม่ใช่
ครับ
ภาคธุรกิจไปด้วยคือมันก็ไม่ได้ปลอดภัย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกทุกเรื่องทุกประเด็นนะฮะมันปลอดภัยเฉพาะเรื่องของการส่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้อมูลระหว่างเรากับเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่มีการเข้ารหัสเท่านั้น
ครับ
แล้วมันมีเครื่องหมายกุญแจ
ครับ อืม
แต่ไอ้เว็บเนี้ยอาจจะเป็นเว็บปลอมเลยก็ได้นะครับ
อืม
อาจจะเป็นเว็บปลอมก็ได้ อย่างยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะตั้งชื่อเว็บมีการสะกดคล้ายๆเว็บธนาคารแห่งหนึ่งแล้วก็อาจจะลงท้ายด้วย
อืม อืม
S
อืม
ในชื่อ domain name ในชื่อเว็บไซต์เขาก็อาจจะไปหาวิธีทำให้เว็บนี้มันดูเหมือนมีการเข้ากุญแจก็ได้
อืม ครับ เพราะฉะนั้นทางแก้ป้องกันทำยังไงฮะคืออย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวลงในเว็บไซต์เลยเพราะฉะนั้นคนที่ทำเว็บไซต์ก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าใช่ไหมฮะจะมีปัญหานี้ป่ะ
ก็ก็ ผมว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าการการทำธุรกรรมบนออนไลน์มันยังเป็นสิ่งซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วว่ามันเป็นมันเป็นแนวโน้มแหละ
ครับ ครับ
นะครับ ผมผมว่าแต่ว่าเราอาจจะต้องเหมือนใส่ใจในการดูเว็บไซต์นิดนึงว่าอย่างน้อยเว็บไซต์นี้มีลูกกุญแจมีการความปลอดภัยใช่ไหมครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ต้องดูด้วยว่าเว็บไซต์นี้ของจริงไหมของจริงคือคือว่าชื่อเว็บไซต์อะเราไปเอาจากที่ไหนมา
อืม อืม
เราไปกดจาก ห้องเอ่อกรุ๊ปไลน์หรือว่าใน Facebook กรุ๊ปซึ่งมีความไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้รับอีเมล
อืม อืม
หรือว่า เอส เอ็ม เอส ให้เรากดลิงก์ไปโดยที่ว่าเอ๊ะธนาคารนี้มันสะกดอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ดังนั้นเราอาจจะต้องดูด้วยว่าเว็บไซต์นี้ คือจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับ อ่านคือผมว่า คือพอใช้ไปแล้วเราเรามีความระมัดระวังไปด้วยอ่ะนานเวลาผ่านไปเราเราเราก็จะเก่งขึ้นเราก็จะเก่ง
มันมันยากไหมฮะในการป้องกันตัวเองแบบเนี้ยมันยากนะในมุมมองคุณสมยศ
อันนี้คือยกตัวอย่าง
มันมันทำไมยังมีคนถูกหลอกทุกวันทุกวันทุกวันนี้ยังมีคนถูกหลอกแบบนี้ตลอด
คือเวลา คือผมว่ามันมองว่าให้ทุกคนรู้เท่ากันนะยาก คงไม่มีวันนั้นนะมันเหมือนทุกวันนี้
อืม อืม
เอ่อเหมือนเรายังจำเป็นต้องมีตำรวจเพื่อจับผู้ร้ายที่เป็นแบบว่าขึ้นขโมยที่บ้านอยู่หรือเปล่า
อืม อืม
เอ่อทั้งทั้งที่ทุกคนเราก็จะพยายามป้องกันน่ะ
ครับ
ที่บ้านให้แบบไม่อยากให้มีใครมาขโมย
ครับ
นะครับแต่ทุกวันนี้มันก็ยังไม่หมดไปเลยอันนี้เป็น
ครับ
อาชีพที่เก่าแก่อาชีพหนึ่งในโลกนี้ <laughs> คือเป็นมิจฉาชีพอะ
<laughs> ใช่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 
นะครับไม่ต้องไปลงทะเบียนขึ้นทะเบียนอะไรที่ไหนก็ได้
ครับ
พอมันอยู่บนออนไลน์มันผมเชื่อว่ามันก็มันก็มันก็เติบโตขึ้นด้วยเพราะว่ามันก็เติบโตตามกระแสเรียกว่า digital transformation <laughs> มิจฉาชีพก็
ครับอืม
transform ด้วย
อืม
นะครับเขาก็พยายามปรับตัวแล้วก็ก็เผลอๆก็ทำได้ดีกว่า <laughs> ผู้บริโภคหรือประชาชนด้วยดังนั้น
ครับ ครับมา
มันมันคงทำให้คนไม่โดนหลอกผมว่าทั้งหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าคงเป็นเรื่องเป็นไปได้ยากแต่ว่าให้ให้ทุกคนมีเหมือนกับภูมิต้านทานน่ะให้มากที่สุดผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับ เอาละครับ ความสำนึก ความระมัดระวังไว้ก่อนนะแต่ว่าแต่ว่าจะมีวิธีการอื่นๆนะฮะอย่างไรบ้างเดี๋ยวคงต้องมาต่อกันในในวันจันทร์หน้านะคุณทรงยศวันนี้
ครับ ครับ
อ่าทำให้ท่านผู้ฟังเข้าใจก่อนนะเรื่องของอ่าการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสิ่งสำคัญมากขึ้นเพราะว่าคนร้ายก็พัฒนานะฮะฝีมือไปเยอะนะฮะสามารถที่จะมาเจาะข้อมูลส่วนบุคคลเราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกออนไลน์นะครับแต่ทางแก้ก็มีอยู่อย่างที่บอกนะฮะว่าสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้นะครับกับทางคุณทรงยศในวันจันทร์หน้านะครับ